ini makanan E aí

บ่บวมมานุมมา่่ะจรี่มานอนเศ้ามาันเลยนี่คิดวเจอหามันแล้วอ่ะมันดูนด้ะตัวจริมงมันใจดูลายเพ่บมดอ,อ่ะ